สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์อีกแล้วนะคะ ที่สวาย UK นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยมามอยกันอีกเช่นเคยนะคะ เกี่ยวกับหนุ่มประเทศอังกฤษแล้วก็รายได้นะคะ รายได้ของเขาหรือว่ารายได้ของคนที่ทำงานในประเทศอังกฤษเนาะค่าครองชีพตอนนี้ขึ้นสูงมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้สตาร์จะมา เอาประสบการณ์แล้วก็มาเล่าเกี่ยวกับการทำงานด้วยนะคะ ของคนที่นี่ว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง2อาชีพนะคะ ก็คือคนขับรถบัสรถประจำทางรถเมล์นะคะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือคนทำงานแบงก์คนทำงานธนาคารแบบนี้นะคะ เขาจะมีรายได้กันที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่สนใจก็ อยากมีแฟนเป็นคนอังกฤษอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เชื่อว่ามันคงจะเลือกยากแหละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าเราเหมือนกับว่า หลายคนนะ คิดว่าถ้ามาอังกฤษหรือว่ากำลังแชทออนไลน์อยู่กับหนุ่มๆเนาะ ควรจะเลือกหา คนที่ทำอาชีพแบบไหนดี สตาร์มาบอกแค่เป็นไอเดียหรือว่าเป็นความรู้แล้วกันเนาะ ไม่ได้แบบว่าจะมาดูถูกอาชีพใดอาชีพหนึ่ง แต่ว่า มาบอกเพื่อเป็นความรู้เนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายๆคลิปนะ สตาร์ก็ทำไปเกี่ยวกับอาชีพคนที่เก็บขยะที่นี่ อาชีพเลี้ยงเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีหลายอาชีพนะคะ อาชีพหมอ อาชีพพยาบาล แล้วก็มีอาชีพของทันตแพทย์หรือว่าหมอฟันนะคะ อันนี้ก็ทำไปแล้วนะคะ รอบนี้สตาร์จะมาบอกว่าคนขับรถเมล์ที่นี่นะเขาได้เงินกันที่เท่าไหร่นะคะ รถประจำทาง รถโดยสารของประเทศอังกฤษนะคะ จะได้อยู่ที่ประมาณ 24,000 ปอนด์ต่อปีเนาะ เดี๋ยวมาคิดเงินไทยให้ตอนนี้ค่าเงินอยู่ที่ประมาณ 43-44 บาทแบบนี้เนาะ เราก็คูณเข้าไปนะคะว่า ปีหนึ่งทำได้เท่าไหร่อย่างนี้นะคะ อาทิตย์หนึ่ง ทำกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะคะ ปกตินะคะ ถ้าทำงานแบบทำงานแบงก์งานธนาคารก็แล้วแต่ที่แล้วแต่สาขานะคะ บางที่เขาก็เปิดตอนเช้า 9 โมงจนถึงบ่ายโมง บางที่ก็จะเปิดช่วงแบบ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นอะไรอย่างนี้ บางที่ก็เปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ที่ไปนะคะ แล้วแต่ area ที่อยู่นั่นเองนะคะ รายได้โดยประมาณนะคะ ไม่ได้ตายตัวอาจจะมีต่ำกว่านี้หรือว่าสูงกว่านี้นะคะ แล้วแต่แบงก์ธนาคารต่างๆด้วยนะคะ รายได้ของคนทำงานธนาคารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 ปอนด์นะคะ นิดๆนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,200,000 กว่าบาทนะคะ ต่อ 1 ปี รายได้ที่เป็นเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ต้องมีวุฒิการศึกษามีอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าทำไปนานๆขึ้นนะคะ รายได้ก็จะอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะอยู่ถึง 40,000 กว่าเลยนะคะ 40,000 กว่าปอนด์แบบนี้นะคะ เงินไทยก็ประมาณ 1,700,000 บาทแบบนี้เนาะ ก็เยอะอยู่นะต่อ 1 ปีนะคะ ถ้าเป็นระดับแบบ CEO หรือว่าระดับที่เป็น Senior ไปแล้วก็จะได้ประมาณ 2-3 ล้านเลยนะคะ นอกจากว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพคุณหมอหรือว่าเป็นอาชีพของทันตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณปีหนึ่งประมาณ 3 ล้านถึง 5 ล้านนะคะ แล้วแต่ว่า area ที่อยู่ด้วย แล้วก็จำนวนชั่วโมงที่เราทำเคสที่เรารับอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะต่างกันไปนะคะ ส่วนอาชีพที่บอกว่าเป็นอาชีพขับรถเมล์หรือว่ารถบัสนะคะ อันเนี้ย บางที่เขาก็จะให้ทำงาน 5 วัน บางที่เขาก็จะให้ทำงาน 4 วัน แล้วก็หยุด 4 วันนะคะ คล้ายๆกับอันเนี้ยคนที่สตาร์รู้จักเราก็สัมผัส แล้วก็ได้สอบถามสัมผัส หมายถึงว่าได้รู้จักกันแล้วก็สอบถามนะคะ มีอย่างนี้ด้วยคือรายได้ที่ได้บางคนเขาก็บอกจริงๆนะคะ เพราะว่าสนิทกันบางคนเราก็ไปหาบางอาชีพเราก็ไปหาข้อมูลมาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าคนที่สนิทเขาก็จะบอกว่าปีหนึ่งเขาได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่าชั่วโมงนึงเท่าไหร่อย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆมันไม่ควรถาม แต่ถึงเขาไม่บอกเราก็ไปหาข้อมูลมาได้อะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย เราไปเจอคนที่แบบที่จิมที่อะไรเงี้ย แล้วก็พูดคุยกัน แล้วถามถึงเรื่องชั่วโมงที่เขาทำงานเนาะ อย่างเช่นเป็นไฟแมน เป็นนักดับเพลิงเงี้ย คือเมื่อก่อนนะสตาร์ก็ไปจิม แล้วสตาร์ก็ได้พูดคุยกับเขานะ เวลาที่แบบเราไปเล่นจิมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถามว่าอยู่ทำงานอะไรอะไรเงี้ย เขาก็แบบดูฟิตมากเลยนะคะ เป็นนักดับเพลิงนะคะ เขาก็จะบอกว่าเขาทำงาน 4 วัน แล้วก็หยุด 4 วันแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีแบบว่า ถ้า holiday ก็คือแบบขอแลกกันหรือว่าหยุดอะไรอย่างเงี้ย ก็หยุดได้ยาวนะคะ อันเนี้ยคืออาชีพของนักดับเพลิง แล้วก็มีพี่คนที่รู้จักเขาเป็นคนขับรถเมล์ อันเนี้ยก็ทำงาน 4 วันหยุด 4 วันเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งทำเกี่ยวกับ ทำงานที่เทศบาล แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตำแหน่งไหนนะคะ เขาก็จะทำงานแบบคล้ายๆกะกลางคืนด้วย แล้วก็เหมือนเป็น เกี่ยวกับแคร์เกี่ยวกับอะไรอย่างนี้นะคะ อันนั้นก็ทำ4วันหยุด4วัน แล้วก็ไปทำ4วันแบบนี้นะคะ 4 day on 4 day off ที่เขาเรียกนะคะ งานที่นี่ก็จะแบบว่า แยกย่อยต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินที่ได้รับนะคะ ของคนที่ทำงานที่นี่ก็หลักประมาณเหยียบล้านนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า อยากรู้ว่าคนที่นี่เขาทำงานได้กันเดือนละเท่าไหร่นะคะ เดือนหนึ่งประมาณอย่างต่ำเลยนะ ประมาณ 5-6 หมื่นนะคะ แล้วก็แต่ว่าค่าครองชีพมันก็สูงมากๆนั่นเองนะคะ อย่างเช่นค่าบ้านเนี่ยก็คือเยอะมากๆ สตาร์มี ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ ในไทย Women Living Abroad นะคะ ถ้าใครไปตามอ่านบทความได้นะคะ มันจะมีบอกเรื่องราวการ การใช้ชีวิตในประเทศอังกฤษแล้วก็ค่าใช้จ่ายของที่สตาร์คิดว่าถูกของที่สตาร์คิดว่า แพงอะไรที่มันแพงในประเทศอังกฤษอย่างนี้นะคะแล้วก็นี่คือเรื่องราวที่จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ขอบคุณมากๆที่ รับฟังนะคะแล้วก็มาแชร์กันถ้าใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยู่ต่างประเทศเหมือนกันก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่า แรงงานของประเทศที่คุณอยู่มันถูกหรือแพงไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าในยุโรปเองหรือในโซนอเมริกาเองก็ตามนะคะมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าสตาร์จะมาพูดถึงการ ใช้ชีวิตของเด็กๆที่นี่หรือว่าการใช้ชีวิตของวัยรุ่นการใช้ชีวิตของคนที่เขายังไม่ได้ทำงานเขามีชีวิตกันแบบไหนแล้วเขา manage ชีวิตกันยังไงนะคะโอเคนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวแล้วก็อีกหนึ่ง สองสามสายอาชีพที่สตาร์เอ่ยถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นนักดับเพลิงคน bus driver หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานธนาคารนะคะทุกอาชีพนะคะมีเกียรติหมดนะคะไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ อย่างเวลาที่ มีคนมาเก็บขยะอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าสตาร์ทำคลิปคนเก็บขยะที่อังกฤษได้เงินเดือนสูงเหมือนกันนะคะแต่รู้สึกว่า บางครั้งอะเราก็ยังแบบอยากไปลองทำเหมือนกันนะเพราะว่ามันได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คือรู้สึกขอบคุณนะที่เขาแบบทำให้บ้านเมืองดูสะอาดแล้วก็เขาก็แบบเสียสละอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำงานบินแมนเพราะว่าเราจะเห็นเขาทุกอาทิตย์นะคะแล้วก็เขาก็จะวนมาอย่างทุกวันอาทิตย์หรือวันจันทร์อย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะวนมาเก็บขยะหน้าบ้านแบบนี้เราก็รู้สึก appreciate นะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวของสะใภ้ยูเค นะคะวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะถ้าใครที่แบบอยากติดตามสตาร์นะคะก็เข้าไป พูดคุยกันได้ที่เพจนะคะ Star UK Star TV ใน Facebook นะคะมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะคะก็แค่นี้นะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ